รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คืนนี้เราก็ยังคงพากันเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในเมืองซันย่านะคะ เมืองซันย่าหรือฮาวายของชาวจีน หรือฮาวายของทะเลจีนใต้ ที่เมืองซันย่านี่เราคุยกันไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าจะพากันไปชมความงามของพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางทะเล จริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่จนกลางกลางนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในทะเลซึ่งออกไปจากฝั่งพอสมควร สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้จัดลำดับอยู่ในลำดับ ห้า เอ เลยนะคะ ซึ่ง ห้า เอ ของประเทศจีนหรือการท่องเที่ยวของจีนนี่แปลว่าสุดยอดเป็นที่ที่ต้องไป รายการของเราพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ เนี่ยตอนต้นรายการคือที่เทียนฐาน และตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงท้ายๆของรายการ ก็ได้มีโอกาสพามาชื่นชมความงามของสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ อีกแห่งหนึ่งก็คือที่นี่แหละค่ะ อ้อจ๋าเราก็ยังอยู่ที่วัดหนานซานนะ
จ๋า
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ด้านหลังเราเนี่ยก็คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งหลายจากแทบจะเรียกได้ว่าทั่วทุกมุมโลกเลยเดินทางมาเยือน เพื่อสักการะก็คือนี่ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิม นะคะ ที่สร้างแล้วก็เบิกเนตร เรียบร้อยเมื่อปีคริสตศักราช สองพันห้า เมื่อวันที่ยี่สิบสี่
อืม
เมษายน สิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ก็คือว่าทรงมีทั้งหมดเนี่ยสามพระพักตร์ด้วยกัน
ค่ะ
คือเป็นสามด้าน พระพักตร์ด้านที่หันมาทางด้านนี้เราจะเห็นว่าในพระหัตถ์ซ้ายเนี่ย
ค่ะ
ทรงคัมภีร์นะ
อืม
ที่เป็นม้วนอยู่นั่นนะคือคัมภีร์ คัมภีร์นั่นก็หมายถึงสติปัญญาความรู้
อืม
ส่วนพระหัตถ์ที่หันไปทางด้านนู้นนะคะ ถ้าแม่คาดไม่ผิดน่าจะหันไปทางด้านเฉียงขึ้นไปทางด้านเหนือนั้น พระหัตถ์นั้นจะทรงดอกบัว
ค่ะ
ดอกบัวนี่หมายถึงสันติภาพ
อืม
นะคะ ส่วนพระหัตถ์ที่หันออกทะเล ทะเลทางเฉียงไปทางใต้เนี่ยจะเป็นพระหัตถ์ที่ทรงประคำประคำเนี่ยตามความหมายของของทางนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นความเมตตานะคะก็มีความสูงทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้า
อืม
โน่ หนึ่งร้อยแปด
แปด
เมตร ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและนิเวศเพราะว่ากินเนื้อที่บริเวณทั้งหมดเนี่ยห้าสิบตารางกิโลเมตร
อืม
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาให้เกิดขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายหลากรูปแบบ มีทั้งสถานที่ที่เพื่อการศึกษาทางพุทธศาสนานะคะหลายหลายรูปแบบมากเลยก็นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาจากหลายส่วนมากเพราะฉะนั้นคำบรรยายที่นี่ก็จะมีทั้งภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะคะภาษาอังกฤษรวมทั้งภาษารัสเซียซึ่งเป็นชนชาติที่เดินทางมาเยี่ยมส่วนของเมืองซันย่าแห่งนี้
อืม
นะคะซึ่งเมืองซันย่านี่ก็อยู่ใต้สุดของเกาะไหหลำนะลูกถือว่าเป็นส่วนใต้สุดของของประเทศจีนก็ว่าได้ตอนนี้แดดก็ชักร้อนละ
ค่ะ เพิ่งเริ่มร้อนเหรอ
เพิ่งเริ่มร้อนโถมันก็มีลมมาโชยๆยืนอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยค่อยๆถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเดี๋ยวเราเดินลงบันไดไปนะลูกแล้วเดี๋ยวเราไปข้ามสะพานแล้วไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันใกล้ๆไป
ค่ะ อ๋อเราต้องลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ
ลงไปข้างล่างนี่สิลูกใต้นี่ไงลูก
อืม
พระหัตถ์ด้านที่เฉียงไปทางเหนือก็จะถือดอกบัว
ค่ะ
นะหันเข้าสู่เมืองซันย่าก็จะถือคัมภีร์แปลว่าสติปัญญาอันนี้ก็จะเป็นสันติภาพและอันนี้ก็จะเป็นเมตตา
อืม
แม่เข้าใจว่าที่ที่หันไปทางเฉียงใต้เนี่ยเป็นเมตตาเพราะว่าธรรมดาเวลาพายุไต้ฝุ่นเวลาพัดเข้ามาเนี่ยจะพัดเข้ามาทางตะวันเอ่อตะวันออกเฉียงใต้แล้วพัดเข้ามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกจากทะเลใหญ่นะเพราะฉะนั้นท่านก็ขอความเมตตาแล้วก็ฟังมาว่าตั้งแต่มีการสร้างองค์ท่านขึ้นแล้วเนี่ยก็ภัยพิบัติที่เป็นพวกพายุร้ายทั้งหลายเนี่ยที่พัดเข้าสู่เกาะไหหลำเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางมาหาต้นสายธารของเราในในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ที่แปลกมากเพราะเราเริ่มต้นขึ้นที่เทียนฐานนะโดยการไปไปขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือไปขอบารมีของฟ้าดิน
ค่ะ
เพื่อให้การเดินทางซึ่งเราเดินทางมาทั้งหมดเนี่ยก็ สองพันสองร้อย กว่ากิโลแล้วนะ
อืมถึงตรงไหนคะสองร้อย
โดยทาง โดยทางรถยนต์ก็เรานับทางรถยนต์เท่านั้นนะลูก
อืม
จากฝูเจี้ยนที่เราขึ้นรถกับเอ่อมัคคุเทศก์คุณวิโรจน์ไล่มาเรื่อยๆตอนนี้เราก็มาเจอมัคคุเทศก์ท้องถิ่นคุณยอดชายใช่ไหมที่นี่เราก็ใช้ระยะการเดินทางเนี่ยประมาณ สองร้อย สามร้อย กิโลไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนั้นที่เราเดินทางจนกระทั่งมาถึงกวางเจา
อืม
ใช้ระยะทางร่วม สองพันสองร้อย กว่ากิโลเมตร มาบวกที่นี่อีกหน่อยก็ สองพันห้าร้อย ยังไม่ได้นับ การเดินทางทางอากาศที่เราเดินทางกันมานะ
อืม
แต่เราก็ขึ้นต้นที่เทียนฐาน ซึ่งเทียนฐานโอ้เป็นคนบอกแม่เองว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ก็น่าจะใช่ น่าจะต้องใช่ด้วย เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะ เป็นที่ที่ ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนานมาก่อนที่จะมีเทียนฐานณตรงนั้น เป็นที่ประกอบประเพณี ไหว้ฟ้าดินเพื่อขอความเป็นสิริมงคล ขอความอุดมสมบูรณ์ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย แม้ว่าประเทศนี้จะเป็นแม่รู้สึกว่าแม้แม้ว่าประเทศนี้จะเป็นประเทศสังคมนิยมนะลูก แต่ก็ไม่ได้มีมีการปิดกั้นความเชื่อในแนววิถีเดิม วิถีศรัทธาเดิมของของประชาชน เพราะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องว่าคนที่มาขอพรนะ ก็จะทำบุญแล้วก็ได้ได้แผ่นริ้วริ้วธงสีสีแดงมีตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยก็เพื่ออธิษฐานขอพรจากองค์พระโพธิสัตว์
อา
รอบๆที่ถ้ามองขึ้นไปเนี่ยนะพระโพธิสัตว์องค์นี้เนี่ยแกะสลักได้ได้อย่างสวยงามมาก เพราะว่าไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะก็จะมีความงาม แล้วก็ยังแสดงพระเมตตา อย่างสูงสุดแต่ที่สวยมากตอนนี้ก็คือพอเราเดินข้ามสะพานมาถึงหน้ากระถางที่สักการะ
อืม อืม ค่ะ
องค์ท่านแล้วเนี่ยมองย้อนกลับไปจะเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของ <coughs> หนานชาน
อื
นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนโรงแรมนะคะ
ม
ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนแยกส่วนการปฏิบัติต่างๆ แล้วก็จะมีการท่องเที่ยว ซึ่งอันเนี้ย ทางมณฑลเนี่ยก็ดูแลโดยโดยที่เมืองซันย่านี่ก็จะมีการจัดระเบียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถมาอยู่ร่วมกันได้ในหลายๆลักษณะ บางคนก็มาเที่ยวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ บางคนอยากมาท่องเที่ยวและปฏิบัติธรรมด้วย และชมทัศนียภาพืด้วยก็สามารถทำได้
อ ม
เพราะว่า
มีวัดด้วยหรือเปล่าคะด้านใน
มีวัดด้วย แล้วก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ พระรูปหนึ่งที่จะจาริกไปเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาเรือมาเรือแตกหรือเรือจมลงก็ข้ามไปญี่ปุ่นไม่สำเร็จในครั้งที่ห้า
อาค่ะ
แล้วท่านก็มาขึ้นฝั่งที่นี่ แล้วก็มาเห็นว่าเออสถานที่แห่งนี้เนี่ย เออก็ใช้เป็นที่พักก่อนก็แล้วกันก่อนจะเดินทางต่อไปเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็อยู่ที่หนานซาน
อืม
แล้วก็ท่านก็มีความรู้สึกว่าเออต้องช่วยเหลือบรรดาประชาชนที่อยู่แถวนี้ ท่านก็ช่วยดูแล นั่นคือสมัยราชวงศ์ถัง นะ ซึ่งนานมากเลย ก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะพระโพธิสัตว์กันอย่างใกล้ชิดเลยเนี่ยนะคะ ก็พบว่า ในด้านล่างก่อนที่เราจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเนี่ยสถานด้านล่างเนี่ยก็เป็นที่ที่เราสามารถจะนั่งสมาธิ ถวายบารมีถวายสักการะกันได้ เรียกได้ว่านับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมมากเนี่ยก็สามารถจะเช่า รูปเคารพบูชาเอาไว้นะคะ ซึ่งถ้าไม่เอากลับบ้าน ก็เอาไว้ที่นี่ได้ เขาจะมีช่องบรรจุไว้ให้ เพื่อเอาไว้ให้ทางที่นี่เนี่ยเวลาเขาประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยก็จะได้สวดมนต์สวดพร ส่งบุญกุศลไปถึงผู้ที่เป็นเจ้าของพระโพธิสัตว์แต่ละองค์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่สามารถเลือกที่จะทำการสักการะได้ในหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆ